วันนี้เวลา 8:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมหาวิทยาลัยรามคำแหงเขตบางกะปิในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 เป็นวันที่ 2 วันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถและทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 7 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสิ้น 1,954 คน มหาวิทยาลัยรามคำแหงจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อปีพุทธศักราช 2514 เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่จัดการเรียนการสอนแบบตลาดวิชามีจุดมุ่งหมายเพื่อขยายโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชาชนชาวไทยทุกระดับจัดการเรียนการสอนทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค 23 จังหวัดทั่วประเทศและมีศูนย์สอบส่วนภูมิภาค 39 แห่งเพื่อช่วยให้เยาวชนที่อยู่ในภูมิภาคมีโอกาสได้เรียนใกล้บ้านและสอบใกล้บ้านจนสำเร็จการศึกษา ทั้งยังได้ร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศขยายการเรียนการสอนสู่ต่างประเทศ 32 ประเทศเพื่อให้คนไทยในต่างแดนได้รับการศึกษาเช่นเดียวกับคนไทยในประเทศไทยในปีการศึกษา 2565 มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้เข้าร่วมระบบการคัดเลือกกลางบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษา TCAS ปีการศึกษา 2565 จำนวน 6 คณะ 13 หลักสูตรเพื่อตอบสนองความต้องการเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาของเยาวชน โดยเน้นหลักสูตรที่มีรูปแบบการเรียนการสอนภาคปฏิบัติและการจำกัดจำนวนรับนักศึกษาเข้าเรียนในบางหลักสูตรของสภาวิชาชีพเพื่อควบคุมการเรียนการสอนให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพนั้นๆนอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีวุฒิการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเข้าเรียนระดับอุดมศึกษาล่วงหน้าด้วยการเรียนระบบพรีดีกรีเป็นการสร้างโอกาสให้บัณฑิตมีเส้นทางในการเรียนต่อระดับที่สูงขึ้นได้เร็วช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวออกสู่ตลาดแรงงานได้อย่างมีคุณภาพและมีความพร้อมที่จะออกไปพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าในอนาคตต่อไป วันนี้เวลา 14:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 ตามลำดับดังนี้ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงแรงงานและคณะ พลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหมนำนายทหารชั้นผู้ใหญ่และภริยาพร้อมด้วยนายทหารสัญญาบัตรในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและผู้แทนสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม นายวัลลภนาคบัวรองปลัดกระทรวงยุติธรรมรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมและคณะ นายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ นายขจิตชัดวานิชปลัดกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยผู้บริหารกรุงเทพมหานครและคณะ นายอัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะ ศาสตราจารย์นายแพทย์รัฐกรวิไลชนผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และคณะ นายจงรักวัชรินทร์รัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะ ศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมหายสวริยะอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลพร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดลและคณะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สืบพงษ์ปราบใหญ่อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงพร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหง ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลพร้อมด้วยผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและคณะ พลอากาศโทณรงค์ศักดิ์พิชิตชโลธรผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทรกษัตริยาธิราชพร้อมด้วยข้าราชการโรงเรียนและนักเรียนนายเรืออากาศ พลเอกวิชิตยาทิพย์ประธานกรรมการอำนวยการโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยกรรมการโครงการและคณะ นายสรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์นำคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารกรมปศุสัตว์